Work Life Balance ปรับสมดุลชีวิตให้มีความสุข หลายคนมีคำถามเกิดขึ้นภายในใจว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสม และสิ่งที่ทำอยู่นั้น สมดุลแล้วหรือยัง อาจด้วยความเคยชินที่ทำอยู่ทุกวัน ก็คงยังไม่ได้คำตอบ เรามีเรื่องราวที่อยากแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้แบ่งปันกันค่ะ Work Life Balance ก็คือการสร้างสมดุลนำพาชีวิตของตนเองให้มีความสุข โดยการแบ่งเวลาในกิจกรรมต่างๆ จัดสรรอย่างลงตัว และเหมาะกับไลฟ์สไตล์ตนเอง ขอแชร์วิธีการปรับสมดุลในการดำรงชีวิต 3 ข้อ ได้แก่ 1. แบ่งเวลาทำงาน แบ่งเวลาทำงานและการใช้ชีวิตให้สมดุลกัน คือทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตนเองชื่นชอบด้วย ยกตัวอย่างในสิ่งที่ทำก็คือ แบ่งเวลาทำงานทำกิจกรรมต่างๆ จัดสรรเวลาให้เหมาะสม ไม่ใช่ทำงานหนักเกินไป อย่างเราแบ่งเวลาในการทำงานระหว่างวัน คือทำตั้งแต่เช้าจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน คือถ้าแสงหมดก็หยุด การดำรงชีวิตก็คือต้องใช้เงิน ซึ่งการได้เงินมานั้นก็ต้องทำงานถึงจะได้เงิน สิ่งนี้เป็นปัจจัยสำคัญ แต่เราก็ต้องค่อยๆปรับตัว ว่าสิ่งไหนเข้ากับเราไม่เข้ากับเรา ให้อยู่ในความพอดี ผลที่ได้ก็คือ พอปรับชั่วโมงการทำงาน เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น คืออย่างเราทำงานอิสระก็สามารถบริหารจัดการเวลาเองได้ แล้วก็ต้องพักสายตาด้วย เพราะว่าทำงานใช้คอมพิวเตอร์ ถ้าเพ่งสายตามากสายตาก็จะเสื่อมเร็ว แล้วก็มีเวลาพักสมองด้วย ให้ได้ผ่อนคลายก็จะได้ไม่ค่อยปวดหัว 2. การแบ่งเวลาใช้ชีวิต อย่าลืมแบ่งเวลาในการพักผ่อนทานของอร่อยแล้วก็ท่องเที่ยวด้วย ตัวอย่างสิ่งที่ทำก็คือ พักผ่อนในที่ที่ไม่เสียเงิน เช่น ไปสวนสาธารณะ พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุด แล้วก็การไปในสถานที่ที่อยากไป ผลที่ได้ก็คือเป็นการได้พักสมอง แล้วได้ไปที่ใหม่ๆ ก็คือเป็นการเปิดรับสิ่งใหม่ ซึ่งเป็นผลดีกับเรา เพราะเราทำงานสร้างสรรค์ เมื่อได้ไปสถานที่แปลกใหม่ก็ได้ไอเดียในการนำเสนอ ผลงานใหม่ๆ สร้างผลงานได้ดี และก็มีความตื่นเต้น ท้าทาย สนุก แล้วก็มีความสุข 3. แบ่งเวลาพักผ่อนและรักษาสุขภาพ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อย่างไรก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ใส่ใจสุขภาพ ตัวอย่างสิ่งที่ทำก็คือ เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ และทานวิตามินเพิ่มด้วย เพื่อเสริมสร้างกำลังใจสร้างร่างกายให้แข็งแรง ในส่วนที่อาจจะทานอาหารได้ไม่เพียงพอ แล้วก็ทานวิตามินซีวันละ1เม็ด แล้วก็ทานน้ำมัน ตับปลาวันละ1เม็ด แบ่งเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และแบ่งเวลาในการออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3-5 วัน ผลที่ได้ก็คือร่างกายมีภูมิต้านทาน มีสุขภาพจิตที่ดี มีสุขภาพกายที่ดี ในการนอนหลับตอนนอนร่างกายได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในเป็นกลไกตามธรรมชาติ ได้พักส่วนต่างๆของร่างกาย การใช้สายตามาทั้งวันเมื่อนอนหลับก็ได้พักสายตา ได้พักสมอง รวมถึงอวัยวะต่างๆ ซึ่งการนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด และในเรื่องการออกกำลังกายก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีกล้ามเนื้อรองรับการใช้งานในกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ จากที่ได้แชร์ไป 3 ข้อ สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเอง แล้วก็ปรับสมดุลการใช้ชีวิตได้ค่ะ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข บนโลกใบนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ว่าแต่ละคนก็มีตารางการทำงานต่างกัน มีการใช้ชีวิตที่ต่างกัน ลองปรับให้เข้ากับตัวเองค่ะ บางคนอาจจะใช้ชีวิตในตอนกลางวัน ส่วนบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตในตอนกลางคืน